นพดำ คชาภา เผยความน่าจะเป็นชวนตกใจ หยาดทิพย์อาจไม่รู้เรื่องหรือโดนเมฆ รามา หลอกมาตลอด เมื่อวันที่ 30 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 เจ้าหน้าที่นำหมายค้นศาลอาญา เข้าปิดล้อมตรวจค้น 10 จุดในกรุงเทพ ปริมณฑล เพื่อค้นหาหลักฐานดำเนินคดีกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์สถานเอกอัครราชทูตนำกำลังเจ้าหน้าที่บุกตรวจค้นจับกุม เมฆ รามา สามี หยาดทิพย์นักแสดงสาว ปมเว็บสีเทา โดยจุดที่น่าสนใจ คือการเข้าตรวจค้นบ้านหรูในซอยโยธินพัฒนา ซึ่งเป็นบ้านของนายเมฆ รามา นักธุรกิจและเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต สามีของนักแสดงสาว หยาดทิพย์ ราตาลซึ่งเบื้องต้นพบเข้าตัวอยู่ที่บ้านดังกล่าว มีรายงานว่านายเมฆ รามา ปรากฏเป็นข่าวโยงกับเว็บออนไลน์ซึ่งสามารถยึดทรัพย์รวมกว่า 1,000 ล้านบาทหลังมีชื่อเข้าไปพัวพันกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์และการฟอกเงิน ล่าสุดทาง นพดำ คชาภา ก็ได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวในรายการแฉ https ยาว 2b ทับ1 c ขีดล่าง p 73 f 9 a เผยว่าทุกครั้งได้สัมภาษณ์ทุกคนจะรู้จักชื่อ เมฆ รามา ในฐานะนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ที่เป็นของอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเรื่องเด่นเย็นนี้ได้เผยว่าเจ้าตัวเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ที่เข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทย จนได้รับสัญชาติไทย ไม่ใช่คนไทยหลังจากนั้นได้รู้จักกันนักกฎหมายระดับสูงในเมืองไทยอีกหลายคนรู้จักผู้บริหารยุติธรรมในไอโทยจนได้รับสัญชาติไทยเหมือนกลุ่มนายทุนจีนสีเทาอีกหลายคน ครั้งแรกน่าจะสวมบัตรประชาชน ต้องยอมรับคุณเมฆนั้นเก่ง เทคโนโลยีเขาก็เลยจ้างโปรแกรมเมอร์ชาวจีน แล้วก็วางระบบมาทำเว็บผิดกฎหมายในไทย ซึ่งเว็บต่างๆก็ไม่ได้อยู่ในไทย โดยทางมดดำยังบอกอีกว่าหยาดทิพย์อาจไม่รู้เรื่องที่เมฆเป็นคนต่างด้าวเพราะตำรวจบอกมาอย่างนั้น